เป็นตัว Honda C R V ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปที่สุดเป็น หนึ่งจุดหก ดี ที อีแอล
อ่า อ่า
เจ็ดที่นั่งอีกต่างหาก
นี่นะคะจะเห็นว่าภายในเขาคุมโทนสีดำ หน้าจอ touch screen อย่างดีนะคะ แอร์ก็เป็นดิจิตอล auto เนาะ dual zone แยกซ้ายขวาด้วย
ใช่ dual zone dual zone
เป็นเกียร์ปุ่มนะ คันนี้เครื่องดีเซลนะ
ใช่
ซี อาร์ วี เครื่องดีเซลนะ
ใช่
เบรกมือเขาก็ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะทุกคน คันนี้ไม่พอเท่านั้นเขาได้เบรกโฮด้วยต่างหาก
ถูกต้อง อ่า
มี Econ Mode นะคะ ใช้ในเมืองก็ประหยัดน้ำมันนะ
ใช่
พวงมาลัย multifunction เนาะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากบนพวงมาลัยเลยนะส่วนด้านขวาเขาก็มี
ครับ ครับ
Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วได้นะ
ใช่
มี Paddle Shift หลังพวงมาลัย ไม่พอเท่านั้นเขามี Honda Lane Watch นะคะ กล้องที่กระจกมองซ้ายมาให้ด้วยต่างหาก
ใช่ ด้านซ้ายนี้ นี่ ฝาท้ายก็ไฟฟ้าด้วยครับ คุณสามารถเอาไปเป็นเจ้าของได้ เบาๆบางๆครับ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท
ฟรีดาวน์ได้เลยนะ
ใช
ตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ
่
สิบสอง ใบเทานะคะ เป็นเจ้าของได้แล้ว
ใช่ใช่
ใครสนใจนะคะ ทักบ้านเขียวมาได้เลยนะ